วันนี้ วันที่ 22 ธันวา เรามาดูสมาชิกใหม่ของบ้านเรา โอ้ เพิ่งออกมาใหม่ๆ เลย แตงโม แตงโมหวงมาก แตงโมหวงมาก แตงโม โอ้ โม โมครับ โมครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ออกมาตัวแรกแล้ว โม ขายังไม่แข็งแรงเลย คุณพ่อแตงโมหวง คุณพ่อแตงโมหวงมาก ไหน แตงโมหวงมากไหมครับ เออ สมาชิกใหม่ของเรา เดินยังไม่แข็งแรงเลย โม โม โมครับ ครับ ครับ โมหวงลูกไหมครับ โม โมครับ ถ้าลงไปจะเกิดอะไรขึ้น ไม่กล้าเสี่ยงลงไปเหมือนกัน <laughs> ปล่อยให้เด็กน้อยอยู่ในความดูแลก็พอ ผิงแดดอุ่น ผิงแดดอุ่น โม โมครับ หาคุณแม่ ไปหาคุณแม่ละ ไปหาคุณแม่ละ อยู่กับคุณแม่เรียบร้อย